ถึงวังเวียงแล้ว เราก็มาอยู่ที่ สะพานแดง ซึ่งสะพานแดงจะข้ามไปถ้ำจังได้นะคะ ไปดูกัน
เย็นอยู่นะ
เป็นไง
เย็น สวยมาก
สวยมาก ดูตรงนี้มีความแบบว่าสลักชื่อ จังเปิดแปดโมงนะคะ แต่ว่าเรามาเกินเวลา เราเรามาก่อนเวลา เรามาก่อนเวลา เรามาประมาณเจ็ดโมงห้าสิบแต่อีกสิบนาทีเขาก็จะเปิดแล้วแหละ ก็ใครรีบมาตั้งแต่หกโมงนะคะมันยังไม่เปิดนะคะเปิดแปดโมงต้องรีบ ทำอะไรคะ
หนียุง
หนียุงยุงเยอะมาก
เยอะจริง
ทุกคนต้องมีการขยับขา all the time Oh my god
เนี่ย อะไรอ่ะ จิ๊บจิ๊บจิ๊บอ่ะ
นี่คืออารมณ์ก่อนขึ้นบันได
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีตอนขึ้นบันไดเสร็จ
คือผู้ชนะแน่นอน
สู้ สู้
บันได
ไป
โอ้ my god
ยังไม่ถึงเลย ขึ้นมาถึงแล้ว
บ้าสบายมากหูชิวชิว
ช่วยด้วย ไปจ้ะ อุ้ยทัวร์เกาหลีตามมาแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เข้าถ้ำแล้วเข้าถ้ำแล้ว เห็นที่นี่ไหมมันมีแบบคำว่าระยิบระยับอยู่ แต่ว่าแวบๆมันจะแวบๆเห็นไหมเห็นไหมอ่าความระยิบระยับโอ้ยอุ้ยระวัง
ระวังระวังระวังดีนะไม่ใช่คนแรก
คนแรกไปนิดเมื่อกี้ตกน้ำดังจอม รองเท้าหลุดนะจ๊ะ
อยากไม่เข้าอ่ะ อยากเป็นปลาโลมา
ช่วงซ่อมรองเท้า
จะได้แล้ว จะได้แล้ว ยัดยัดเลย yes yes ได้แล้ว
ได้แล้ว
แล้ว อ่ะ
It's the motherfucking D O double G.
เยี่ยมค่ะ รักค่ะน้องสาว
ลองลองลองเร็วลองเร็ว ดึงดึง
My my shoes come back
no
มาไปต่อได้ ฝีมือใครให้มันรู้บ้าง
ดูสิ มาตอมไปที่เท้าฉัน เอ้ยสีสวยด้วย ตัวเอง ไปแล้ว มาเกาะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน่ารักอ่ะ ถ่ายถ่ายถ่ายรูป
จีอะ
มันดูดจุด
จักรจีจักรจี ไปได้แล้วลูกไปไปไป
ไหนอ่ะ
มันไม่ยอมไป ไปเกาะเกณฑ์แล้ว
อยากเอา ไม่สนใจเรา ไม่นั่งดูดอะไรก็ไม่รู้
ได้ไหมอ่ะ
เปลี่ยนจุดมา มาเกาะหมวกพี่ฟิล์มเลย
ถ่ายรูปไหมปีมา
นางรักจนขนาดว่าสะบัดแล้วก็ไม่ยอมหนี
จับเลยจับเลย เฮ้ยเกจับ
เดิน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 ไปเดินไปเดี๋ยวมันก็ไปเองอะ
มันมันเจ็บนะเนี่ย เจ็บใช่ไหมพี่
ไหนอะ พี่แพรเป่าให้ดูนะ
สะเทือนหน่อยดิ
ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว
จะกลับบ้านแล้ว
ไปได้แล้วไปได้แล้วเราจะไปเที่ยวต่อแล้วเธอ
โอ้ ไปเธอกลับบ้านไป
ไป
บ๊ายบาย
จับสลัดเลย
ไป
ไป ไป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 ได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้ว
เอ้ยตกใจ
รังผึ้ง
เปิดรังผึ้งกัน
ซื้อมาแล้วมา
แม่เปิดเลยจ้ะ
วอฟเฟิลวอฟเฟิล
รังผึ้งย่าง
เอ้ยวี อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ฮัลโหลทุกคนกิน
รสชาติเป็นไง
พี่ว่ากินลองดู
ไม่เห็น
กัดเยอะๆดิโอ้โหกัดแค่นั้นก็สะเทือนเลยล่ะ
ไหน
มันก็เค็มๆอ่ะ
ไม่เป็นหรอ
ไป นี่ยอดตรงนี้เลย
เดี๋ยวกินก่อนเรียนน้ำก่อน
ดื่มน้
เฮ้ยกินได้มากินได้
เฮ้ยอร่อยอร่อยอยู่ ลึกๆลึกๆ
ำศึกแห่งศักดิ์ศรี
เอาดิเอาดิขายมึงแมวอ่ะเอาดิ
คายมึง
น้องเกดลองบีมอยู่ข้างหลังมึงมึงทำหลังมึงมึงทำหน้าที่ดิ อึ๊บลึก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  มือกินกินเข้าไป มือ พูดแล้ว
ไปดูไปดู เลย
I love รังผึ้ง
น่าจะ
เร็ว
อย่ามึงอย่าแกล้งน้อง
เพราะหนูคน
I love รังผึ้งเร็วดิรอ
I love รังผึ้ง
ทำหน้าให้มันอร่อยอร่อยเร็ว
I love รังผึ้ง
I love รังผึ้ง
I hate รังผึ้ง I love รังผึ้งเอาพูดผิดพูดผิด
Oh yeah yeah yeah
มาโอนอยออกใครแพ้ต้องกินให้หมด
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ไหวเกตอึ๊บอึ๊บ
ขอยอมแพ้ไม่ไหว
ขอขอบายค่ะ
มาก็ควรจะลองกินนะแต่มันแบบ
เสียใบสับอ่ะ ไอ้น้ำมึงเย็นจังวะ
นึกถึงยังจะแบบจะอ้วก
มึงมึงไม่เจ็บใส่กดอาหารกันไง
ขอกินน้ำหน่อย
เป็นไงน้องเกด
อืม
กูกลืนเข้าไปเต็มๆเลย
เอ้ยอยากจะอ้วกอ่ะตอนนี้นี่บรรยากาศนี่อ้วกได้นะอ้วกได้
คำใหญ่มาก โอ้ใช่ไหม
จริงๆอ้วกได้อ่ะแบบ
อาหารปลา
มันมันยังแบบ
เฮ้ยเขาหา
ใช่ไม่ลองมาไม่ถึงวัง เอ้ยไม่ใช่ ถ้าไม่ได้ลองรังผึ้งจะไม่ได้ถึงถ้ำจัง ถ้ำจัง